ตอนนี้มาถึงแล้วครับสวนสัตว์ขอนแก่นเดี๋ยวจอดซื้อบัตรซื้อตั๋ว
อ่าวันนี้พ่อเดี๋ยวดูถ่าย
ถ่ายพี่เขาด้วยนะ
นี่ตอนนี้เราก็ถึงแล้วนะคะ
ถ่ายพี่เขาด้วยนะนู่นนู่นถ่ายพี่เขาด้วยนู่น
นี่ ตอนนี้ก็ถึงแล้ว
ผู้ใหญ่สอง
เด็กสองครับ
นี่ นี่นะคะ
ผู้ใหญ่คนละร้อยนะคะ
ดูสัตว์ดี ดูสวนสัตว์นะคะ ดูสวนสัตว์ขอนแก่นนะ
ถ้าเป็นลูกค้า มา
นี่
ลงทะเบียนมาหรือยังคะวันที่ยี่สิบสี่เมื่อกี้วันเดียว
โอ้ยังครับ กันบอกเพื่อนๆหน่อยเร็ว
สวนสัตว์ขอนแก่น
เหรอ คิวเคยมาหรือยัง
เคยมาแล้ว
แก้มใสเหรอ
เคยมาแล้ว
เหรอแล้ว
ว้าว
งั้นก็ไม่ต้องไม่ต้องลงไปดูไปเคยมาแล้ว
ไม่
กลับ
แต่เพิ่งเคยดูสัตว์
ไอคิวกลัวไหมลูกหน้ากากทำไมครูบอกให้ลูกเหรอ
เหรอ
อยู่ไหนลูกหน้ากาก ถือไว้นะเผื่อเขาบอกว่าให้ใส่หน้ากาก
ก็ไปดูแล
แม่ขยะไปทิ้งก่อน
เฮ้ย ทำไมตัวมันแดงกันได้เนี่ย ไม่เหรอกับมือกันเลย
เห็นไหมลูกเขาใส่หน้ากาก
มามาเดินมาเดินมา ระวังรถระวังรถ
แล้วเราต้องทำอะไรก่อน
ไม่รู้เขาบอกให้มาแจ้งตรงนี้ก่อนนะ มาวัดไข้ไงนี่ วัดไข้ก่อนโอ้วันนี้เด็กมาเยอะแยะเลย นักศึกษาเยอะแยะเลย เข้าไป ยังใส่มาเร็วมาวัดไข้ก่อนเร็ว เข้าไปเร็วแก้มใส่ไปวัดไข้ก่อนเร็ว แล้วไปขึ้นรถชมชมสวนสัตว์ที่ไหนครับ อ๋อเดินตรงไปนี่ใช่ไหมครับ อ๋อ ซื้อบัตรรถนำเที่ยว นี่ยังเรายังไม่เข้าสวนสัตว์เลยก็เจอสัตว์แล้วนี่เห็นไหมเนี่ยมาดูนี่ เห็นไหมนี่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 ไง
โอ้
นี่ไง
สัตว์
เขามาต้อนรับเลยเห็นไหม
สัตว์อันนี้คืออะไรอ่ะ
แมลงอะไรพ่อก็ไม่รู้จัก
มันคือแมลงสายพันธุ์หนึ่งหรือเปล่า
มาต้อนรับแต่ทางเข้าเลย
คันไหนมันเต็มก็ขึ้นคันนั้นเลยลูก
ไปซื้อบัตรซื้อตั๋วเร็ว
เพราะบัตรนั้นมันรวมอยู่ในนั้นแล้วไงค่ารถหรือว่าที่จะรถหรือว่าซื้อต่างหาก
ๆอืม
ซื้อต่างหากเหรอ ซื้อต่างหาก ไปดูก่อน
ไปเร็วไปเร็ว วันนี้เข้ามาก็ต้องไปซื้อบัตร ซื้อบัตรรถ
ขอเชิญชวนนักเที่ยวทุกท่านรับชมการแสดงความสามารถพิเศษของแมวน้ำในรอบเวลา สิบเอ็ดนาฬิกาค่ะสำหรับอาคารแมวน้ำโชว์จะอยู่ด้านซ้ายมือของอาคารบริการนักท่องเที่ยว อัตราค่าบริการผู้ใหญ่ ยี่สิบ บาท เด็ก สิบ บาท ขอบคุณค่ะ
เดินตามทางไปเลยเร็ว
โอ้ย แต่เพิ่งนะลูกเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เจ็บเท้าไหมลูกเจ็บไหม เดินธรรมดาไป
ๆโอ้ขึ้นรถลายเสือเลยเหรอ อ่ะขึ้นเลยลูกขึ้นเลย
ตัวไหนพอดี ตัวนี้ตัวนี้ว่าง อ่ะไปเลย แม่ก็แม่
บ๊ายบาย บ๊ายบายนะพ่อไม่ไปนะ
ครับยินดีต้อนรับนักท่องเที่ยว
ออกแล้วออกแล้วรถออกแล้ว
สวนสัตว์ขอนแก่นครับ สวนสัตว์ขอนแก่นครับจะมีเนื้อที่ทั้งหมด สามพันสามร้อยสามสิบแปด ไร่นะครับ ทางขวามือคืออาคารโชว์ความสามารถพิเศษของแมวน้ำนะครับ
เออ
รอบที่หนึ่งกำลังจะเริ่มนะครับ สิบเอ็ดโมง รอบที่สองบ่ายโมงครึ่งครับ
ไปแล้ว
รอบสุดท้ายบ่ายสามโมง
สามพันไร่เดินเอาจ้า
ทางขวามือครับสุนัขจิ้งจอก หลบเข้าไปในใช้เกียร์ตามต้นไม้
ไม่ใช่มีขอจ้ะใช่ตรงมีควาย
นกฟลามิงโก้ครับซ้ายมือนกฟลามิงโก้ หลบอยู่ตรงมุมด้านบนนี้ สีส้มอมชมพูครับนกฟลามิงโก้คาริเบียนนะครับ ส่วนตัวสีขาวอมชมพูจะเป็นนกฟลามิงโก้ใหญ่ นะครับด้านล่าง ส่วนทางขวาคือไฮยีน่า มองไปตรงโพรงสี่เหลี่ยมนะครับคล้ายๆหิน เห็นไหมครับนอนอยู่พื้น คล้ายๆหิน อีกตัวจะนอนอยู่ปากถ้ำด้านบนนะครับมองขึ้นไป เอากลมกลืนกับธรรมชาติ สัตว์นักล่าครับตระกูลแมวตระกูลเสือ ขาหลังจะสั้นกว่าขาหน้า ฝั่งซ้ายนี่คือลีเมอร์นะครับลีเมอร์หางแหวน
อ่าหรือว่านางอายนะเนี่ย
เป็นสัตว์เฉพาะถิ่นครับมาจากเกาะมาดากัสการ์นะครับ มีความสามารถพิเศษเลียนแบบเสียงได้มากกว่าสิบสองเสียง
โอ้เห็นไหม ลีเมอร์
นกข้างในนะครับ แล้วค่อยเดินทะลุไปอีกฝั่งหนึ่งนะครับจะมีลิงแรดเสือ นะครับค่อยไปรอรถที่สถานีลิงแรดเสือได้นะครับอ่าถึงแล้วครับ ชมหมีแล้วเดินเข้าไปชมนกข้างในได้นะครับ
โอ้
ครับ ครับผมถ้าจะชมนกให้ลงจุดนี้นะครับเพราะว่ารถจะไม่จอด
ให้เขาลงอ่ะ
อ๋อลงมาช่างเขานะอู้นก
อุ้ยนั่นไง
ฝั่งซ้ายนั่นคือนกกาบบัวนะครับ
เห็นตั้งแต่แรกแล้ว
ย้ายมาจากสวนสัตว์ดุสิตนะครับ
อ๋อ เอามาจากสวนสัตว์ดุสิต
เป็นสัตว์จะผิดไหม
เข้าสู่อาณาจักรนกนะครับจะมีพื้นที่ประมาณสี่ไร่นะครับ
อู้อาณาจักรนก
มีนกอยู่หลายร้อยชนิดครับด้านในนะครับ ทางขวามือนี่คือกรงใหญ่นะครับ เดินย้อนกลับเข้ามาชมด้านในได้นะครับ
เห็นไหม นู่นเล่นน้ำอยู่นู่นก็มี
ไม่ควรอันนี้คืออะไรอ่ะอืม
ไป นู่นเห็นไหมนู่นนู่น
แต่ว่ามันไม่ไม่มีประตูเลย
เออ
ไม่เห็นมีประตูเลย ประตูของเป็นหน้าใหญ่
นั่นคือหงส์ขาวนะครับ
หงส์ขาว อะไรนะ
เขาแหลมๆคือตัวเจมบ็อกนะครับ
กวาง เห็นไหม
ว้าว
ไปสถานีต่อไป
อุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว
กรงนกลูก
ต่อไปก็จะเข้าสู่สถานีที่สองนะครับสถานีลิงนะครับ มีลิงโอรังโอตังนะครับ
มาดูสถานีลิงนี่
นี่เรามาดูลิง ไม่ถอดหมวกก็ได้เหรอ
มันร้อนไม่ถอดทำไม
ไม่อยากถอด
ถอดก็ได้ไม่เป็นไรหรอกมันล่มอยู่ ต้นไม้มันเยอะ ไปดูเพื่อนอีคิวไง
ไม่มีอะไร
ใช่เหรอ
จริงเมื่อกี้หนูเห็น
ไหน
ไหนลูก น่า มันไปแล้ว มันไปแล้ว
มาดิมาดิมาเร็วๆ เห็นอะไร
นี่
ไป
ลิงเล็ก กันไม่ไหวแล้วเนี่ย
เหรอ
อืม บ้านนี้
โอ
เฮ้ยสามพันกิ้โล
พออุ้มไม่ได้นะ
อุ้ย
สามตันเลย
นี่ก็อยู่กับกวางนั่นแหละ
สามตันสามตัน
อยู่กับกวางได้ ไปแล้ว
และมันไม่มี
มีกล้วย
ที่นั่งอยู่สนามหญ้านี่ก็จะเป็นไวไลออน
ดาวเห็นไหมน่ะเนี่ย
สิงโตขาว
เห็นไหม
อืมนี่ไง
นั่นไง เฮ้ยมีเสือด้วย
สิงโตขาว
โอ้
ไวไลออน
เสือ ก็อยู่ด้วยกัน
สิงโตลูก
ใช่มันอยู่ด้วยกัน
สิงโตขาวลูก
มันรักกันเหรอ
สิงโตขาว
มันมีเสือขาวด้วย
พวกสิงโตขาว เสือ
นี่เสือขาวอยู่ขวามือนี่ลูก
อ่า
ตรงนี้อีคิวจะเป็นอาหารเสือไหม
ไม่อ่ะ
<laughs> นี่เสือขาวลูกเห็นไหมเนี่ย
นั่นไงคิว
ด้านขวามือเนี่ย
นั่นไง
นี่นี่นี่เดินเนี่ย
ขวามือนี่เห็นไหมนี่
เออเสือขาวลูก
เฮ้ยเสืออะไรอ่ะ
เออเสือขาว
เสือขาว
เสือขาว
เสือโคร่งขาวลูก
ลายด้วย
เสือโก้เสือโก้
โอ้ยดูจีมันทำอะไรมันฉี่ เอ้ยไม่อายเลย
ไปนับบ่อป่า ยังไปข้างบน
ไหนอ่ะ
นอนอยู่ตรงรากไม้
รากไม้
สีน้ำตาล
เห็นไหม
เออเออนอน
อีคิวอยู่เป็นอีคิวอยู่เป็นเพื่อนสิงโตไหม
เออ
ไหนอ่ะ
ไม่เหรอ
ไม่ใช่สิงโต
เหรอ
เออ อ่าเห็น
อันนี้อะไร
อันนี้เสือโคร่งอินโดจีน
เสือโคร่ง
อืมนี่เสือโคร่งอินโดจีน
ไหนอ่ะ
มันลิ้นมันสั้นตรงไหนอ่ะ
เสือโคร่ง หลบไปตรงไหนเนาะเดี๋ยว
ต้นไม้
ลุงหาก่อนเด้อ นี่ก็อยู่ในพุ่มไม้เนี่ยเดี๋ยว เออ นี่มองเห็นไหมครับเนี่ย
เห็น
นี่นอนใกล้ๆกันอยู่สองตัว
โอ
น้องไข่ต้มไข่ตุ๋นเนี่ย
้ น้องไข่ต้มไข่อยู่ตรงนี้อยู่ในป่านี่
อยู่ในป่าลูก
ตุน ไข่ตุน
ไหนอ่ะ
ไข่ตุนเหมือนชื่อเพื่อนหนูเลย
อยู่ในนี้เหรอ
กะเด้เห็นบ่ครับนี่ทางประตูทางเข้าเนี่ยบ่เนี่ย
ไล่ๆนะลูกเออ
อาหารสัตว์ใครจะไปเป็นอาหารจระเข้ไปเลย
ว่าไงเห็นแล้ว
นั่นไง เห็นไหม
นี่นั่นนั่นเพื่อนแก มาว่าไงเพื่อนแกที่หันไปดูจระเข้
นู่นไงจระเข้มันนอนอ้าปากอยู่นู่นไง
รู้ยังไงจระเข้
เห็นแล้ว
มันนอนอยู่
นั่นไง
เพื่อนแก้มใส
นี่ตรงนี้ก็มี
นั่นไง
นี่ไงก็ใส่ตัวนี้ไง เอาไหมไม่โยนลงไปให้
ไม่
นั่นไงเห็นไหมมันนอนมันนอนเล่นอยู่ตรงนั้นไง
เห็นไหมน่ะนอนอยู่นั่นไง
มันมองเล่นน่ะ
เฮ้ยเนี่ยมันจะลงน้ำไอ้คิว
หืม
คือมันลงน้ำ
มันกลัวไอคิวไหม
ใครก็ไม่รู้มันวะ
โอ้ ทางนี้ยิ่งตัวใหญ่ทางนี้อีคิว ทางนี้ยิ่งตัวใหญ่
ตกลงบ่อจระเข้
อืม เห็นไหม นอนอ้าปากพะงาบพะงาบอยู่นั่น
อุ้ยรถมีท่อด้วยอ่ะ
อืม
น่ะ
แก้มใส่หันหน้ามาสิ
วันเกิดอีคิวปีนี้ลงไปเป็นอาหารจระเข้ไปทำบุญ
ไม่
คิวหันหน้ามาสิ เอานะเอาใหม่หนึ่งเอามาหน้ากากออก
โทษ
ขู่ทำไม ถ่ายกับจระเข้
ได้ไหม
อยู่บนบกสองตัวนะคะ อยู่ใกล้ๆ
ครับ อืม
เดี๋ยวไหนอ่ะอีกตัวนึงอ่ะ
เป่าลูกดอกมาทางนี้มาทางนี้นี่ไงนี่ไงพี่เขาจะเป่าลูกดอก ทางนี้ นี่ไงอีคิวอีคิวมานี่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  นี่นี่ พี่เขาจะเป่าเนี่ย
คิวมันจะถ่ายให้
นู่นอีกตัวนู้นอยู่นู่นเห็นไหมตัวนู้นนู่น
มันตัวนั้นตัวไหนอ่ะ
อืม
ก็มันแหลมอ่ะ
ไม่เสียบเห็นไหม
ใกล้ๆจระเข้เออตรงนั้น อืมอย่าเอาหมวกบังสิ เอาหันหน้ามา เอาหมวกออก ถ่ายกับจระเข้
มาทางนี้ทางนี้พี่เขาจะเป่าแล้วทางนี้มาทางนี้ อืม
เพราะว่าในการกินอาหารเขาได้กินไม่ได้กินทุกวัน
โอ้ยแม่นมากเลยเสียบจึ๊กตูดมันเลย
เขาเสียบทำไม
นี่เขาดูพี่เขาจะโดดลงไปเอาลูกดอกขึ้นมาทีเนี้ย
เราจะกลับบ้าน
ออกจากสวนสัตว์แล้วก็กลับเลยลูก ไม่อยากดูสวนสัตว์แล้วเหรอ
อยากดูอยู่
ของใคร หน้ากากของพ่อ แล้วหน้ากากของพ่อเหรอ ตอนนี้เราจะเข้าป่าไปหาเสือ
ไปเข้าป่าแล้วมัน
ไปดูไหนไปอะไรไปดูงูเหรอ ดูงูเหรอ ไป สถานีนี้ไม่จอดนะครับไปเรื่อยๆ
น้องนายจะเดิน
เห็นไหม เดี๋ยวก็ถึงสถานีกวาง
วาเลนเดีย
เลนเดีย
ด้านขวามือนะครับจะเป็นกวางป่ากวางม้า
กวางป่า
กวางป่า เรียกมันดิเรียกกวางดิ
ไม่ฉี่มันกว้างกว้างกว่า ไม่ฉี่มันกินแบบนี้
เหม็นฉี่มันจังเลย
ต่อไปที่คุณบอกไปนะ
เหรอ นั่งไงกวางตัวเล็ก
กวางลูกกวางนะครับด้านล่างจะเป็นเพศเมียทั้งหมดเลยนะครับ เพศเมียทั้งหมดเป็นเพศตั้งท้องบางตัวแล้วนะครับผม อายุนี้ตั้งท้องแปดเดือนนะครับออกลูกปีละหนึ่งตัว
ๆกวางลูซ่า มีแล้วหนึ่งตัวด้วย
ไหนตรงไหนที่เรา
กวางป่ากวางเขียนด้านล่างนะครับหนึ่งตัวเท่านี้นะครับด้านบนนะครับสกายวอล์กนะครับโซนแอฟริกาใต้นะครับจะมีอูฐยีราฟม้าลายนกกระจอกเทศนะครับ
ไหนสวนสัตว์
เขาทำสกายวอล์กข้างบน
ช้างกวางกระบือนะครับอยู่ในพื้นที่
เขากำลังปรับปรุงทำสกายวอล์ก
นักท่องเที่ยวนำรถส่วนตัวขึ้นไปเองนะครับผม
อ๋อสกายวอล์กก็คือสายไหม
ใช่เขาจะให้
จากลานจอดรถนะครับเป็นลานจอดออกไปเจอวงเวียนเลี้ยวขวาขึ้นไปนะครับประมาณสองกิโลเมตรนะครับจะอยู่ทางด้านซ้ายมือนะครับ
อ่าจะให้เอารถขึ้นไปเองนะต่อไปนะ
อยู่ตรงข้ามกับสวนน้ำเลยนะครับชมฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับ
โอ้ยอยากดูยีราฟ
สวนน้ำก็เปิดบริการแล้วนะครับเข้าฟรีนะครับ
มาเที่ยวสวนสัตว์เป็นยังไงบ้างสนุกไหม
สนุก
สนุกมาดูหันมาดูก่อน
พ่อและยีราฟล่ะ
ยีราฟอยู่ข้างบนไงเขายังไม่เปิด
และหมาลาย
ม้าลายก็อยู่ข้างบนเขายังไม่เปิด
ถ้าเปิดหรือเปล่า
ถ้าเปิดค่อยมาดูใหม่ไง แล้ววันนี้เป็นยังไงสนุกไหม
โลกอยู่
สนุกอยู่
ไม่เห็นจะสนุกเลยไม่เห็นจะขึ้นตัวอื่นๆเลยตัวยาวๆ
เหรอ ไม่เห็นยีราฟเลยเนาะ
ใช่
โอ
ไม่เห็นม้าลายด้วย
้ ไม่เห็นม้าลายด้วย โอ้
เฮ้ย
ไปที่อุบลไหม
ฮะ
ไปที่อุบลไหม
ไป
สวนสัตว์อุบลมีม้าลายนะ
ไปไป
เออ